สวัสดีครับพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ หมายแม่น้ำครับนะนะเพิ่งลงได้ครับ <laughs> ลงได้หลายวันแล้วครับ แต่ไม่ได้มาลงพอดีติดธุระทำงานครับ วันนี้น้ำก็ ไม่ค่อยไหลแรงเท่าไหร่ครับนะนะ อันนี้ก็มีนานาหลายคนครับมาลงฝั่งตรงข้าม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มากับน้าโอครับ นี่ครับ วันนี้ก็มา หมาย หมายสะพานอะไรนะ สะพานท่าประชุมครับนะนะ นานๆมาทีครับ วันนี้ก็มาชมกันครับนะนะว่าจะมีปลาไส้สวยๆให้นะนะได้ดูไหม ส่วนมากผมก็ขวัญใจปลาเล็กครับนะนะ <laughs> ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ขออภัยครับ เกมกีฬา <laughs> เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับนะนะ ไปชมกันเลยครับ เอาไปนะแต้มแรกครับ
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายครับนะนะ
ทางลงนั่นคืออะไร
หมดกลับครับ
เฮ้ย
ไปชมกันต่อเลยครับนะนะ
ได้เรือนกำลังมาคือที่เด็ดไม่บอก
เออมันมันคันเนาะมันเลื้อยมาพอดีนะ
ปึ๊ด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 
แล้วเราพอดีก็เลยเอามันเลย มันเลื้อยมาพอดีมันก็ มัน
ดูบอกอีกครับ
ครับตะเพียนครับนะนะ แต้มที่สามครับนั่งมาจะครึ่งวันแล้วครับ ชมกันต่อเลยครับนะนะ จมไปเลย จมไปเลย จมไป
ไม่เป็นนะอย่างเงี้ย เอ้ยอยู่เว้ยตัวเมื่อกี้วะ
เฮ้ยเอา
จะกลับนะ จะกลับว่าเอา
เอาเอาหมดเลยตอนนี้
เฮ้ยกลับไม่กลืนว่ะรอบนี้โอ้เกือบหลุดไม่เกือบหลุด
ทำไมนะเมื่อกี้หลุดครับนี่มาใหม่แล้ว
มาใหม่แล้วเดี๋ยวหลุดอีกครับ หมดมันครับ ไม่หลุดเบ็ดนะหลุดมือ
ไป เอาไปนะ กำลังครับ ปิดกล้องก็เอาเลยครับตอนเปิดไม่ยอมจะกิน ปิดกล้องก็กินเลย
อ่ะสรุปเปิดไม่ปิดให้กินเลย
ครับนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสิ้นสุดของวันแล้วครับ อันนี้ก็ร้อนครับนะ แดดแรงเหลือเกิน วันนี้ก็พอสนุกครับนะพอมีปลาเข้า พอได้เล่นครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่าครับนะนะ
อย่ามันลอยมาลง
นี่ครับนะผลงาน ก็จะเป็นกระมังซะส่วนใหญ่ครับ กับมอเตอร์กลับสองสามตัว ถ้านานาคนไหนดูถึงคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงลาไปเท่านี้แล้วครับนะนะ งั้นลาไปก่อนครับนะนะสวัสดีครับ